สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC หลาวิสวัสดี FC หมอลำทุกท่านนะครับ FC สาวน้อยเพชรแพงนะครับเด้อมื้อนี้เรามาพ้อกันอีกคลิปหนึงพี่น้อง คลิปนี้ก็พูดถึงความตะลึง ความอลังการหลังจากผ่านว่าจะเว้าหลายมื้อละก็เลยบ่ทันมีโอกาสก็จะนำเรื่องเล่าเรื่องนี้มาเว้าพี่น้องฟังว่าเรื่องหยังว่าติอึ้งอึ้งตะลึงตึงนางเลย คือว่าอึ้งตะลึงตึงนางหลายๆการแบบมีรายการพิเศษต่างๆ FC บ่ฮักไม่ฮักอีหล่าบ่ให้ผิดหวังครับ ขนาดบ่แม่นวันปิดวงหรือวันเปิดวง นี่เฮาก็คือตะลึงมาลัยอีหล่าในมื้อนั้นพี่น้องหลายบ่หลาย จนแอดนับบ่ไหวเลย ต้องขนโดยรถ 2-3 เที่ยว เชื่อว่าล้านขึ้นครับมื้อนั้นเชื่อว่าล้านขึ้นแน่นอนสำหรับ FC แต่ละบ้านร่วมตัวกันแล้วร่วมเบิดกันแล้ว แต่ว่าผมอึ้งมาก นี่แหละครับ ความฮักความผอมของ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาอีหล่าอิงอุ๋งอิ๋งเฮากะน้องก็ดีดีน้องบ่เคยว่าน้องดังบ่เคยว่าน้องจะดังน้องบ่เคยว่าจะยกย่อสูงกว่าผู้อื่นน้องมีหน้าที่เฮ็ดน้องมีหน้าที่ร้องน้องก็ว่าน้องก็ร้องน้องมีหน้าที่ถ่ายรูปกับแฟนคลับน้องก็ว่าถ่ายแค่นั้นถ่ายแค่นั้นน้องก็บ่เคยยกตัวเองขึ้นเสมอผู้อื่นเหนือผู้อื่นน้องเว้าจังซี่พี่น้องมื้อนั้นผมก็โอ้ยอุ๋งอิ๋งคิดได้แนวนี้ประเสริฐแล้วล่ะเอ้ยแล้วก็บ้านฮักต่างๆ FC ต่างๆเพิ่นก็แฮงฮักกว่าเก่าสำหรับอุ๋งอิ๋งน้องเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดผมเว้าอยู่ตลอดเวลาเลยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ผมติดตามน้องวันที่มาสมัครหลังฮ้านคลิปแรกที่ผมดึงน้องคลิปนั้นแหละพี่น้องแล้วก็ผมก็ตั้งปณิธานไว้เลยตอนนั้นผมก็ยังเป็น FC ซื่อๆจะสนับสนุนเด็กผู้นี้ให้ถึงที่สุดเพราะอย่างว่าที่สงสารพี่น้องเรื่องเล่า story น้องนี่ผมสงสารมากตอนนั้นเบิ่งไปมาจนน้ำตาไหลตอนนั้นนี่ตอนน้องบ่ทันได้หยังผมกะปณิธานไว้ผมจะพยายามซอยเหลือในด้านไหนก็คือเพลงที่ออกมาผมปั่นพี่น้องผมปั่นอย่างหน่อยเครื่องผม 4-5 เครื่องเพลงน้องออกมาปั่นคลิปน้องออกมาแชร์รายการอย่างที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งผมแชร์อยู่ตลอดเวลาแชร์อยู่หลายๆคนอาจจะเป็นคือผมก็ได้และตั้งแต่นั้นถึงวันนี้ผมก็ยังเชียร์น้องแชร์น้องอยู่ประจำจนต้องมาเปิดช่องเพื่อจะสนับสนุนอุ๋งอิ๋งให้ขึ้นไปอีกแนวนี้ครับมันก็เป็นเนี่ยผมก็เลยมาพูดถึงมาลัยพี่น้องพูดถึงมาลัย สุดยอด อึ้งมาลัยอุหลาอุ๋งอิ๋งเขาโอ้โห ทั้งมาลัยทั้งยอดกฐินยอดกฐินนี่คือให้วัด คือว่ามายอดขนาดยอดกฐินนี่มหาคิดว่ามหากฐินล้าน กว่าๆเกือบ2 ล้านพี่น้อง ตอนนี้เฮามาตะลึงเรื่อง มาลัยอีหล่าพี่น้อง แต่ละพวง โอ้ทั้งไลฟ์สดทั้งบ้านฮักต่างๆนี่ของแท้เขาเว้าหลายพี่น้องของแท้เขาบ่ต้องไปคอมเมนต์ของแท้เขาบ่ต้องไปคอมเมนต์ในช่องนั้นช่องนี้มาไล่หลายของแท้เขาบ่ปากครับ เงียบๆ บ่แม่นจะได้แต่มื้อนี้มาไล่หลายก็ได้ซุมื้อแต่มื้อพิเศษคือมื้อมาไล่หนึ่งมาแลงกับมาไล่ งานกฐินอีหลานี่ก็ถือว่า FC ให้ความรักความหอมอยู่คือเก่ากระแสพี่น้องยังปังกว่าเก่าพี่น้อง ตอนนี้อีหลาของอิงเฮานี่ ถือว่าบารมีหลายไปสู่ ไปเวทีใดไปบ่องใดกะ มีแต่คน ฮักคนหอมแล้วก็เรื่องมีเรื่องอยู่ แสดงอยู่กาฬสินธุ์ก็มีเรื่องที่ประหลาดใจก็คือ มีทอท่านหนึ่งเนาะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบนบาน คาถาของอิงบ่ได้บนบานนึกในใจนี่แหละเพิ่นก็ว่าเห็นคนเฮ็ดเห็นคนว่าหลายเพิ่นก็มาบนบาน เพิ่นก็สำเร็จ อันนี้บ่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องผู้ใดบ่เชื่อก็ปล่อยผ่านผู้ใดเชื่อก็โอกศรัทธาก็ศรัทธาไปเรื่องพวกนี้มันห้ามกันบ่ได้แต่ผู้ใดบ่มักก็ขอให้เลื่อนผ่านนะครับแต่ผมว่า แน่นอนครับอีหล่าความบริสุทธิ์ใจของน้องความที่ว่าน้อง บ่เคยมาตั๋วผู้ใดน้องซื่อๆเด็กซื่อๆใสๆจังซี่ ผมเบิ่งไลฟ์สดเรือถือคลิปต่างๆมีสังเกตน้องขึ้นเวทีนี่เบิ่งสายตาคู่น้อง บ่ธรรมดาครับสายตาของอิงก็ตอนขึ้นไปร้องเพลงแบบ มองซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็กลาง บ่แม่นคือบ่คือสายตาของอิงตามที่ผมเบิ่งน้องสายตามีอำนาจมากสำหรับอุ๋งอิ๋งตอนขึ้นเวทีเด้พี่น้องตอนน้องแสดงผมสังเกตมาหลายรอบแล้ว สายตาน้องนี่ แม้แต่คนหลายจังซั่นน้องสามารถสยบ ผมแสดงสังเกตเบิ่งจาก ตาน้องซ้ายกับขวาแล้วก็กลางน้องสะเพ่ง มื้อนั้นมื้อที่ผมเบิ่งในคนหลายโอ้ แบบเลย ตาน้อง มีพลังพิเศษผมเชื่อขนาดนั้นตอนขึ้นแสดง เอาอยู่หมัดพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งคลิปนี้ เอาข้อเคลื่อนไหวของมาไล่อีหลาอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องว่า ตอกจากมหากฐินแล้วก็ยังมีมหามาไล่มหามาไล่พี่น้องบ่แม่นมหาไล่เนี่ย คือสุดยอดมาไล่ใหญ่อ่ะพี่น้องมาไล่ใหญ่ ผู้ใดบางใดคอมเมนต์มาบอกกันนะพี่น้องสำหรับผมว่าตะลึงในมาไล่ขึ้น งานกฐินอีหล่าผมเลยเอาความ หมายคือความ ย้อนมาเว้าใหม่เพราะว่า จะได้เว้าหลายคลิปแล้วล่ะแต่ว่า เลยบ่คลิปนี้พี่น้อง ก็ ฝากช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อคลิปนี้ก็ผู้ใดคิดเห็นว่าใดก็คอมเมนต์มาให้ผมเนี่ยแต่ว่า ผมจึงคิดว่าอุ๋งอิ๋ง เป็นเด็กธรรมดาที่ไม่ธรรมดาพี่น้อง ผู้ใดความคิดเห็น จังใดคอมเมนต์คุยกันผมเนี่ยเชื่อผู้หนึ่ง เด็กผู้หญิงคนนี้เด็กธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดช่องสนับสนุน หมอลำ สนับสนุนอีหล่าอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะ และกับวงการหมอลำกันเล่าไปก็เอาเรื่องราวดีๆของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ